แพ้พี่อินเหรอครับ
ครับพี่ชายอยากฟังอ่ะ
คิดว่าฉันเป็นแค่หินก้อนหนึ่งไม่สนุกจะไม่ต้องมาสนใจ แค่นี้พอครับ
ทำดีนนนทำดี
เฮ้ย
เฮ้ยตกได้ด้วยเหรอ
ตายตายจะจุดตายเพื่อน
ต้องกูตายโอ้ยยี่ผูโดนไหมผู
โอ้โหเล่นไปเพื่อนเดี๋ยวผมชุบเองครับ
รายการไอ้เหี้ย
ตายอะไรสวย
ไม่โดดสักที
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แกงกูนี่ แต่อีโมเดี๋ยวพี่จับ
นิ่งจัดนิ่งจัดเว้ยนิ่ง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 จัดนิ่ง
ไอ้ยังมาไม่ไม่ตีเลย
เฮ้ยกูถ้าไอ้
ตาย
ติดท็อปนะ
โอ้ยภูมันเป็นจัด
โอ้อะไรขี้หลังเฮียอะไรกูนึกว่าขี้มึงนะเมื่อกี้
ตาย
ไม่เก่งมันใช่ไหม ตีกับพี่จับมาเนี่ย
ไอ้
ได้
งั้น
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย
ชุบเลย ปล่อยเขาชุบไป คนละน้อย ไป
เฮ้ยเขาชุบว่าเห็นว่าหน้าเพื่อนล้มอยู่เดี๋ยวกูชุบให้
เอาเจ๊แดงก่อนแม่ง
เสียนะอย่าเสียนะเกต ไอ้ไอ้ไอ้เกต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 โค้งหน่อย
น้ำวงงูเนี่ย
โวยไม้
ขาแข็งรับมันดิ
แต่
ขาแข็งรับ